สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่AutoVroom วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Nissan Navara ปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย และถือว่าเป็นหนึ่งในกระบะที่มีการอัปเกรดครั้งสำคัญทั้งในเรื่องของดีไซน์และสมรรถนะ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับนาวาร่าโฉมใหม่นี้มาพร้อมกับการปรับดีไซน์ให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ใช้ลวดลายตาข่ายสีดำเงาพร้อมโลโก้นิสสันใหม่ตรงกลางที่ดูทันสมัยมากขึ้น ชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นที่สวยเฉียบกันไปเลยด้านกันชนหน้ามีดีไซน์ใหม่ที่ดูบึกบึนมากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินที่เสริมความแกร่งให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ถ้ามองด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่ดูชัดเจนและแข็งแรง กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว ซุ้มล้อด้านหน้าด้านหลังดูโป่งนิดๆให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงส่วนด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ไฟท้าย LED แบบใหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมฝากระบะท้ายที่มีระบบช่วยเปิดปิดแบบผ่อนแรง และกันชนท้ายที่ออกแบบให้ขึ้นลงสะดวกขึ้น ในส่วนของภายในห้องโดยสารแม้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉม แต่ก็มีการปรับวัสดุให้ดูพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใช้วัสดุหนังเดินตะเข็บอย่างประณีต หน้าจอแสดงผลกลางขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง มาถึงจุดเด่นที่สุดก็คือสมรรถนะของเจ้านาวาร่าปี 2025 รุ่นนี้ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับปรุงใหม่ให้ลุยได้ทุกเส้นทาง ระบบช่วงล่างหลังยังคงใช้แบบแหนบซ้อนเพื่อการบรรทุกที่ดี แต่ปรับจูนให้ขับนุ่มนวลขึ้นทั้งทางเรียบและทางออฟโรด การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน สรุปแล้ว Nissan Navara 2025 เป็นกระบะที่ยังคงความแข็งแกร่ง แต่เพิ่มความพรีเมียมและเทคโนโลยีมากขึ้น เหมาะทั้งใช้ทำงานและใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว